สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมวีรพงษ์ผู้มการนะครับอยู่กับเจ้ารถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่ Benz Primus Auto House นะครับ Benz Primus Auto House เป็นหนึ่งใน Authorized Dealer ของ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการนะครับและที่พามาดูเจ้าตัวนี้นะครับเจ้า E สองร้อย Coupe ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่ได้มีอยู่ทุกโชว์รูมนะครับไม่ได้สามารถเดินเข้ามาในโชว์รูมไหนของ Mercedes-Benz ประเทศไทยแล้วก็สามารถที่จะเจอเจ้าตัวนี้นะครับหนึ่งในนั้นนะครับที่มีอยู่เพียงแค่ไม่กี่แห่งนะครับในประเทศไทยนะครับเจ้าตัวนี้ก็มาสิงสถิตอยู่ที่ Benz Primus ที่นี่นะครับ E สองร้อย Coupe เป็นอย่างไรนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ารถสปอร์ตสองประตูที่มีซันรูฟแบบนี้นะครับเป็นรถที่ต้องบอกว่าขายไม่เยอะนักนะครับฉะนั้นบาง dealer อาจจะมีบาง dealer อาจจะไม่มีแต่ว่าที่ Benz Primus นะครับเจ้า E สองร้อย Coupe ตัวนี้นะครับมีให้เลือกถึงสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชั่นที่เป็นแบบทั้งหมดเลยทั้งตัวของเขาเลยนะครับกระจกมองข้างตัวข้างหน้าทั้งหมดเลยนะครับขอบคิ้วต่างๆนานาเป็นสีเดียวกับตัวรถคุณจะเลือกสีใดๆก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นตัว ที่เป็นชุดตกแต่งพิเศษเป็น เอ เอ็ม จี นะครับก็จะบอกว่าอย่างนี้นะครับในส่วนของตรง Aero Part นะครับในส่วนของหูช้างในส่วนของขอบคิ้วทางด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับจะเป็นสีดำคือไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นชุดตกแต่ง Aero Part ของเขานะ ก็จะกลายเป็นสีดำนะครับก็เนี่ยก็มีให้เลือกอยู่สองเวอร์ชันนะครับ ราคาเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเจ้า E สองร้อย Coupe ตัวนี้นะครับมีจุดเด่นจุด ดีตรงไหนอะไรกันบ้างนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเริ่มต้นจากกระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวเดิมเนี่ยนะครับจะเป็นรูปแบบตั้งขึ้นนะครับ ด้านบน จะสูงกว่าด้านล่างนะครับแต่ตัวนี้นะครับภาษาของเขาเรียกว่า A shape นะครับก็คือจะเป็นแบบลู่ลง แต่ยังเป็น Diamond Grille อยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนตัวของโลโก้นะครับยังมีขนาดใหญ่อยู่ที่กระจังหน้าแล้วก็ที่ฝากระโปรงหน้า ให้สังเกตที่ฝากระโปรงหน้านะครับ จะเป็นริ้วรอยแบบใหม่นะครับ เพราะฝากระโปรงหน้าเนี่ยนะครับออกแบบมาใหม่ด้วยนะครับ กรอบไฟหน้านะครับถึงเป็น Multi-Link Beam แอล อี ดี นะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นกรอบไฟใหม่แล้วก็มีความสว่างไสวมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ทั้งด้านข้างด้านหน้านะครับทั้งหมดเลยนะครับ เรียกว่าจะเดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์บอกเป็นเสียงเตือนนะครับว่าเข้าใกล้สิ่งกีดขวางมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับ เรื่องของเรื่องคือ มันมีในลักษณะแบบที่เป็นกล้องหลัง อย่างเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ถ้าเกิดอยากจะได้ในชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับ จะเป็นภาพ Around View Monitor คือเห็นรอบคันเลยนะครับ ก็เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับ แต่หลักๆเดิมๆหรือเบสพื้นฐานของเขาเหมือนกันนะครับ ด้านข้างนะครับมีความสวยงามนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่าด้านข้างที่เป็น side skirt แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว เอ เอ็ม จี ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ว่าเป็นหลังคากระจกแล้วก็มีซันรูฟเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ ในด้านกระจกมองข้างนะครับที่มีไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว smart key ที่จะเห็นว่าไม่มีเสียบรูกุญแจทั้งสองด้านนะครับ ทั้งประตูฝั่งคนขับแล้วก็ประตูฝั่งคนนั่งข้างนะครับ เพราะมีแค่สองประตูนะครับ รถคันนี้สังเกตให้ดีๆนะครับ ด้านข้างจะเห็นว่าไม่มี B Pillar นะครับ ก็คือมี A Pillar แล้วก็ B Pillar หลังไปเลย หรือบางคนก็จะเรียกว่า A Pillar B Pillar แล้วก็ C Pillar นั่นก็คือเสาหน้าเสากลางแล้วก็เสาหลัง ตัวนี้ไม่มีเสากลางนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า B Pillar นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น monocoque ที่แบบ สร้างความแข็งแกร่ง คือถ้าจะเห็นจากด้านข้างนะครับ มันเหมือนกับเป็น roll bar นะครับสองข้างคู่กันนะครับ อยู่ในโครงหลังคานะครับทำให้เจ้าตัวนี้ไม่ต้องมีเสากลางก็ได้ แต่ว่าความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยนะครับ ยังสามารถรองรับได้เหมือนกับมีเสากลางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กลายใหม่ คือ สิบเก้า นิ้วเหมือนเดิมนะครับ แต่สังเกตให้ดีว่าเป็นแม็กลายใหม่ล่าสุดของ Mercedes-Benz นะครับ เจ้า Mercedes คันนี้นะครับ E สองร้อย Coupe นะครับ ไฟท้ายยังเป็นกรอบเดิมไม่เหมือนไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเปลี่ยนกรอบไฟว่าตัวนี้นะครับ กรอบไฟเดิม แต่ว่ามีเม็ด แอล อี ดี นะครับที่เป็นหลอดไฟอยู่ข้างในเป็นการออกแบบใหม่ คือถ้าดูเขินๆเลยนะครับคร่าวๆดูแบบพินิจพิเคราะห์ เจรจากันแบบดีๆเลยนะครับ เจ้าไฟท้ายของ E สองร้อย Coupe ตัวนี้นะครับ ไม่แตกต่างอะไรจากเจ้าตัว S-Class นะครับ ก็จะมีความสวยงามพอๆกันนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์เนี่ยด้านหลังเนี่ยนะครับจะไม่มีอะไรมีแค่ E สองร้อย เท่านั้นเอง แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ข้างหลังนะครับ จะเห็นอยู่ว่า ลักษณะแบบที่ต้องการให้ถอยจอดแล้วมีเซ็นเซอร์บอกว่าเข้าจอดได้หรือยังนะครับ คือคือผมชอบตัวนี้นะครับ เจ้าตัวกล้องมองหลังเนี่ยนะครับ ก็จะซ่อนอยู่ที่โลโก้ของ Mercedes-Benz นะครับ สำหรับเจ้าตัวที่เป็นตัวท็อป เอ เอ็ม จี นะครับ แล้วก็ ตัวท่อไอเสียนะครับสองข้างนะครับ เป็นท่อคู่ ซึ่งมีปลายท่อไอเสียเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นลักษณะแบบเงามันวาวนะครับ นี่ก็คือลักษณะของภายนอกที่ต้องบอกว่า สวยงามจริงๆ แล้วก็ตัวซันรูฟเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าจะเปิดจะปิดเนี่ย เท่พอๆกันนะครับ นี่คือภายในของเจ้า E สองร้อย Coupe นะครับ ทันทีที่เราปิดประตูปุ๊บ นะครับ ตัวเข็มขัดนิรภัยนะครับ จะยื่นออกมาให้เราเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เราไม่ต้องเอื้อมไปมากนะครับ ก็สามารถที่จะเอื้อมไปรัดเข็มขัดนิรภัยได้ง่าย ๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ขับขออนุญาตปลดเข็มขัดนิรภัยแป๊บหนึ่งนะครับนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ จะออกแบบใหม่นะครับ เป็นท้ายตัดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทรงหรือรูปแบบของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของเขาเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า รวมเอาไว้ทุกอย่างทั้งมัลติมีเดียทั้งเรื่องของทริปคอมพิวเตอร์นะครับ รวมไปจนถึงปีกสองข้างของพวงมาลัยนะครับ ที่เป็น paddle shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ที่ปีก ขวา เพิ่มเกียร์ ปีกซ้ายลดเกียร์นะครับ แต่ว่าเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นก้านเกียร์ที่อยู่ที่พวงมาลัยนะครับ สาเหตุที่เขาใช้ก้านเกียร์อยู่ที่พวงมาลัยสามารถจะใช้เป็นเกียร์ออโต้ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้เลย เพราะอะไร เพราะว่าเขาต้องการพื้นที่ตรงคอนโซลกลางให้ว่างนะครับ ไม่ต้องมีคันเกียร์นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เข้าไปได้นะครับ เรื่องของดูหนังฟังเพลงเรื่องของเทคนิค sound หรือว่าเป็นทริปคอมพิวเตอร์กล้องส่องหลังนะครับ ตัวที่ควบคุมเป็น Stop Driving นะครับ ทั้งหมดหรือว่าการเลือกเกียร์ในแบบสปอร์ตในแบบ eco ในแบบ Sport Plus หรือว่า Individual ก็เลือกได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็คือเปลี่ยนจากรุ่นเดิมคือเป็นแบบหมุนกลมๆนะครับ มาเป็นแบบสี่เหลี่ยมทรงเท่ๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคอนโซลกลางก็ยังมีอรรถประโยชน์คือสามารถใส่แก้วน้ำหรือขวดน้ำลงไปได้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นช่องเสียบ ซึ่งช่องเสียบ ยู เอส บี ของเขาเนี่ยนะครับแตกต่างจากตัวรถทั่วๆไปนั่นก็คือตอนนี้เขาใช้ในลักษณะแบบช่องเสียบ Type C แล้วนะครับก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับการส่งสัญญาณนะครับก็จะดีขึ้นกว่าเดิม Type C ไม่ได้มีแต่เฉพาะด้านล่างนะครับตรงคอนโซลกลางยังมีอีกสองตัวที่สามารถที่จะชาร์จหรือว่าในการ เสียบข้อมูลต่างๆนานาเข้าไปเพื่อที่จะดูหนังเพื่อที่จะฟังเพลงเพื่อที่จะ ดูรายละเอียดต่างๆนานานะครับ ข้อสำคัญเลยก็คือลำโพงเขายังใช้ Burmester เหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นลำโพงที่มีเสียงสุดยอดมากจริงๆนะครับลักษณะโดดเด่นของ Mercedes-Benz นะครับก็คือที่นั่งไฟฟ้าซึ่งทั้งสองที่นั่งเนี่ยครับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างนะครับปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่า เขาไม่ได้มีที่ปรับอยู่ที่เบาะนะครับสำหรับ Mercedes-Benz นะครับเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเขานะครับที่มีอยู่ที่ฝาประตูด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับแถมมี memory ทั้งสองฝั่งด้วยสามารถที่จะบันทึกได้ถึงสาม memory ฝั่งละสาม memory รวมแล้วก็หก memory นะครับว่า ลักษณะคนที่เข้ามานั่งนะครับมีสรีระแบบไหนก็สามารถกดปึ้งเข้าไปได้เลยนะครับเมมเอาไว้นะครับหรือว่ากระจกมองข้างกระจก ไฟฟ้าของกระจกหน้าต่างนะครับก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับที่สำคัญคือนอกจากเบาะที่จะปรับด้วยไฟฟ้าแล้วนะครับเราจะเห็นด้านข้างของเบาะนะครับตรงทางด้าน ที่นั่งของคนขับแล้วก็คนนั่งข้างนะครับตรงบริเวณเบาะนั่งนะครับจะมีปุ่มกลมๆซึ่งนั่นก็คือสามารถปรับดันหลังได้ด้วยนี่ครับ ในส่วนของด้านข้างของเบาะนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับจะมีตัวลักษณะที่เป็นแบบที่ตัวดึงจับแบบนี้นะครับสามารถดึงปุ๊บเบาะก็สามารถพับขึ้นมาด้านหน้าได้เลยคนที่เข้าไปนั่งหลังสามารถเข้าไปนั่งได้เลยถือว่าเป็นรถสปอร์ตสองประตูที่มีที่นั่งหลังผมบอกได้เลยนะครับรถสปอร์ตสองประตู ที่มีที่นั่งด้านหลังมักจะเป็น dog seat แต่สำหรับเจ้าตัว E สองร้อย คันนี้นะครับที่นั่งหลังสองที่นั่งเนี่ยนะครับเป็นที่นั่งแบบไซส์ผู้ใหญ่ปกติธรรมดาเลยไม่ใช่เป็น dog seat นะครับสามารถที่จะนั่งได้จริงๆและตรงคอนโซลกลางนะครับยังสามารถที่จะวางแก้วน้ำวางแขนอะไรทุกอย่างได้เหมือนกับเป็นรถสี่ประตูเลยถือว่าเป็นรถ สองประตูที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ในรายละเอียดของเจ้าตัวนี้นะครับเน้นไปที่สีดำนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะเป็นตัวตกแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับ ภายในสีดำเบาะสีดำนะครับเราสามารถเลือก safety belt เป็นสีแดงได้แต่ถ้าเป็นเบาะสีแดงนะครับ safety belt จะเป็นสีดำเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเรามาดูในรายละเอียดนะครับว่าตัวนี้จะเป็น ลายไม้ดำนะครับ แล้วก็มีขอบโครเมียมนะครับ อันนี้เป็นลักษณะตัวของเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว เอ เอ็ม จี นะครับ ก็จะมีเรื่องของ texture ตกแต่งเพิ่มเติมมากขึ้นไปนะครับ แต่ความกว้างความใหญ่ของหน้าจอเนี่ยนะครับ ประมาณศอกครึ่ง ผมบอกอย่างนี้ดีกว่า ประมาณศอกครึ่งนะครับ ตั้งแต่เรื่องของแดชบอร์ดรวมไปจนถึง multifunction ของเขาทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆ ใหญ่ คือแบบไม่รู้จะบอกว่าใหญ่ยังไงดี คืออีกนิดเดียวก็จะเต็มหมดทั้งทั้งหน้าคอนโซลแล้วนะครับ ตัวลำโพงเมื่อเป็นวงกลมทั้งเสียงกลางเสียงแหลมนะครับ เป็นวงกลมแล้วเขาก็ออกแบบของตัวช่องแอร์นะครับ ทั้งหมดตรงกลางสี่ช่อง ซ้ายขวาอีกสองช่องนะครับ เป็นวงกลมคล้ายๆ blower ของเครื่องบินเจ็ตนะครับ ให้มันรับกันกับเจ้าตัวลำโพงด้วยนะครับ ก็มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เราสามารถปรับอุณหภูมิได้แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ตัว Airbag นะครับ ความปลอดภัยนะครับ ยังมีให้อยู่ครบคันทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มีให้หมดเลยทุกอย่างนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงคือตัวกระจกที่เป็นกระจกซันรูฟเนี่ยนะครับ สามารถแตะหนึ่งครั้งนะครับ เปิดไปเฉพาะตัวม่านบังแดดเท่านั้นนะครับ ก็ยังคงเหลือกระจกไว้เพื่อให้แสงสว่างส่องลงมาตรงกลางได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะรับลมข้างนอกด้วยก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเปิดออกไปหมด แต่เวลาปิดก็เหมือนกันครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะปิดหลังคาซันรูฟเข้ามาได้เลย คือเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเจ้าตัวรถสปอร์ต E สองร้อย Coupe ตัวนี้นะครับ เป็นอะไรที่ไม่ซับซ้อน เป็นอะไรที่เน้นไปเรื่องของการเป็นรถสปอร์ตซะส่วนใหญ่ แต่ไม่หลงลืมเรื่องของความสะดวกสบาย ไม่หลงลืมเรื่องสุนทรียะนะครับ พวกนี้ทั้งหมดเข้ามากันแบบครบครันเลยทีเดียวนะครับ ลองขับดูนะครับ จะรู้เลยว่าเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากการสตาร์ทเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าพอสตาร์ทปุ๊บ สัญลักษณ์ Mercedes-Benz ขึ้นทางด้านหน้านะครับ เป็นคำว่า Mercedes-Benz นะครับ พอขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ย ทุกอย่างก็จะมีการแบบว่า reset นะครับ set up ทั้งหมดนะครับ ว่าจะเริ่มต้นอะไรอย่างไรนะครับ ทุกอย่างคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นมาบอกหมดว่าคุณจะเอาระบบนำทางจะรับโทรศัพท์ไหมวิทยุไหมนะครับ หรือว่าประตูบานไหนปิดไม่แน่นก็จะขึ้นไฟกระพริบตรงประตูบานนั้นออกมาเป็นสีแดงนะครับ ว่าประตูบานไหนติดปิดไม่แน่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เห็นเป็นเหมือนเหมือนอนาล็อกนะครับ มีเข็มมาตรวัดทั้งรอบความเร็วของรถยนต์ รอบความเร็วของเครื่องยนต์นะครับ พวกนี้ เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่เป็นอนาล็อกนะครับ ฉะนั้นเวลาเราดับเครื่องเนี่ยหน้าจอจะมืดหมดดำหมดนะครับ แต่ว่าพอสตาร์ทปุ๊บทุกอย่างจะขึ้นมาหมด จะเป็นเรื่องของ บอกระยะ การเติมน้ำมัน เรื่องของอัตราเร็วเฉลี่ย ความสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ เบรกมือปลดหรือยังนะครับ เกียร์อยู่ที่เกียร์ไหนนะครับ ทุกอย่างจะบอกหมดบนหน้าจอนะครับ เรียกว่าคุณไม่ต้องที่จะไปกังวลว่าลืมนู่นลืมนี่ไหม เป็นรถสปอร์ตที่ขับสบายจริงๆนะครับ ลองดูนะครับ เมื่อกี้ผมเดินไปดูตรงฝากระโปรงหลังนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ เปิดหรือปิดได้ที่ตัวฝากระโปรงหลังนะครับ เป็นห้องบรรทุกสัมภาระนะครับ แล้วก็มี ระบบ ไฟฟ้าก็คือสามารถกดปุ่มให้มันเปิดปิดได้ด้วย กำลังของมอเตอร์นะครับ ไม่ต้องใช้มือคนยก ถึงแม้ว่าฝากระโปรงหลังของเขาเนี่ยนะครับ จะค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แต่เพื่อความสะดวกสบายของคุณผู้หญิงหากว่าอยากจะขับนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ฝากระโปรงหน้าถึงมีขนาดใหญ่นะครับ มีน้ำหนักมากนะครับ ก็มีสวิตช์ปิดเปิดได้ที่ตัวทางด้านในเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ต้องออกแรงยกขึ้นมาแล้วใช้เหล็กค้ำนะครับ เหมือนรถยนต์หลายๆยี่ห้อนะครับ ตัวนี้เพียงแค่ยกขึ้นมาปุ๊บ โช้คซ้ายขวานะครับ ก็จะดันมันขึ้นไปเพื่อที่จะรับน้ำหนักโดยที่เราไม่ต้องไปยกเองนะครับ นี่ก็คือส่วนภายในของฝากระโปรงหน้าที่มีขุมกำลังของเครื่องยนต์มหาศาลอยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์ของเขามีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เรียกว่าออกแบบเต็มฝากระโปรงเลยทีเดียวนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียงสี่สูบ สี่วาล์วต่อสูบนะครับ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบถึง หกพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบ ก็คือรอบต่ำๆก็มาแล้วนะครับ ยาวไปจนถึง สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ็ดจุดหก วินาทีนะครับ ความเร็วสูงสุด สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ห้องสัมภาระ สี่ร้อยห้า ลิตรนะครับ ในส่วนของเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดนะครับ ที่มี Paddle Shift นี่นะครับ อยู่บนล้อยางทางด้านหน้านะครับ ขนาด สองสี่ ห้า สี่สิบ นะครับ ส่วนด้านหลังเป็น สองเจ็ดห้า สามห้า ก็เรียกว่า ทางด้านหน้าเนี่ยนะครับ หน้ายาง แคบกว่านะครับ แล้วก็มีแก้มยางที่สูงกว่าในขณะที่ล้อหลังนะครับ มีหน้ายางที่กว้างกว่า แต่ว่าขอบยางเนี่ยเตี้ยกว่านะครับ ช่วงล่าง Agility Control เป็นอย่างไร เป็นช่วงล่างอัจฉริยะครับ เพราะว่าช่วงล่างแบบนี้นะครับ Mercedes-Benz ใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวควบคุม ทำให้มันสามารถตอบสนอง ได้ทุกเส้นทางนะครับ สามารถตรวจสอบพื้นว่าเป็นพื้นขรุขระทางเรียบ ทางไฮเวย์นะครับ หรือว่าเป็นทางดินทางทรายนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนช่วงล่างเพื่อให้เหมาะสมกับการขับขี่ด้วยนะครับ นี่คือสมรรถนะของ E สองร้อย Coupe คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณสนใจนะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการชุดตกแต่ง Aero Part ที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็แถมมีกล้อง อาราวีมอนิเตอร์นะครับ ไม่ใช่แค่กล้องสองหลังอย่างเดียวนะครับ เพิ่มอีกแค่ สองแสนนะครับ ก็สามารถที่จะได้แบบตัว full option ไปนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ สนใจเข้ามาดูเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่พลาดแน่นอน มีแน่นอนครับที่โชว์รูมของ Benz Primus นะครับ ซึ่งอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยนะครับ ก็ถ้าเดินทางมาจากถนนพระรามเก้านะครับ วิ่งออกมาตามถนนเลียบด่วนรามอินทราเอกมัยเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ซ้ายมือเลยแยกทาวน์อินทรามาหน่อยเดียวนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มันเหมาะกับการที่จะเดินทางในช่วงวันหยุดไหม เพราะรถคันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ขับในวันธรรมดาไปทำงานตามท้องถนนเข้าไปในเมืองก็เท่อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดวันที่ต้องการออกไปชิลนะครับ วันเสาร์อาทิตย์หยุดสุดสัปดาห์นะครับ ไปกันสองคนนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางไปได้นะครับ แล้วก็มันค่อนข้างสวยเป็นจุดเด่น แล้วแถมยังมีซันรูฟเนี่ยนะครับ ชิลๆแถวทะเลนะครับ หรือว่าตามป่าไม้น้ำตกอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ดูสัญลักษณ์ตัวนี้ไว้นะครับ E สองร้อย Coupe นะครับ เอาละครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า ครั้งนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมวีรพงษ์พุ่มกาแล้วก็ Auto Sawasdee ลาไปก่อน ขอให้บันทึกเอาไว้ในความทรงจำนะครับ สวัสดีครับ <laughs>